สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ด่วน ใบเตย ได้รับการปล่อยตัวแล้ว พร้อมยกมือไหว้สื่อมวลชน และครอบครัวได้รับขึ้นรถเบนซ์กลับบ้านทันที เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน เวลา 19.00 น.ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง นายอมรกุศล ทนายความของใบเตยสุธีวรรณกุญชร อดีตนักร้องนักแสดงชื่อดัง จำเลยที่ 3 คดีแชร์ Forex 3D เดินทางเข้ารับตัวใบเตยกลับบ้าน ภายหลังศาลอาญา อนุมัติให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยวางหลักทรัพย์เงินสด 5 ล้านบาท มีเงื่อนไขให้ใส่กำไล EM และห้ามออกนอกประเทศ พร้อมมารายงานตัวกับศาลตามที่กำหนด นายอมรได้กล่าวว่า ตอนนี้ตนมาดูแลเรื่องการรับตัวออก ซึ่งขั้นตอนการปล่อยตัวต้องรอเจ้าหน้าที่นำหมายปล่อยมาพร้อมกับผู้ต้องขัง ซึ่งก่อนทำเรื่องปล่อยตัวออกจากเรือนจำ ซึ่งหลังฟังคำสั่งศาล ตนไม่ได้พูดคุยอะไรกับใบเตย เพียงแต่เห็นเจ้าตัวที่แสดงอาการดีใจ ก่อนไปพูดกับเพื่อนและครอบครัว ส่วนเรื่องน้องเวทมนต์ก็เป็นเรื่องปกติที่คนเป็นแม่จะห่วงหาและคิดถึงลูกของเขา โดยนายอมรได้กล่าวอีกว่าสำหรับคดีของดีเจแมนต้องปรึกษาครอบครัวอีกรอบ ว่าจะทำเรื่องขอยื่นประกันตัวเมื่อใด คาดว่าน่าจะเร็วๆนี้ โดยในครั้งนี้ตนได้เขียนคำร้อง และตอบข้อสงสัยเพื่อให้เหตุผลกับศาลในการยื่นประกันตัว แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่ได้ส่งเอกสารหลักฐาน และมีการเลื่อนนัดฟังคำตัดสิน จึงทำให้ไม่ได้รับการประกันตัว เพราะคดีนี้มีมูลค่าความเสียหายสูง มองว่าผู้คนที่วิพากษ์วิจารณ์ลูกความตนได้สร้างตราบาปให้กับพวกเขา ยอมรับว่าตนก็สู้จนสุด ใช้เวลามาหลายเดือนเช่นกัน และผู้สื่อข่าวรายงานว่า ต่อมาเวลา 19:53 นาทีใบเตยสุธีวรรณพร้อมครอบครัว ได้เดินทางกลับบ้านด้วยรถเบนซ์สีขาวทันที และได้ยกมือไหว้ผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าวด้วย โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด ภายหลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ให้ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ